สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกล สู่สากลโลก สารมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็จะพาไปไกลหน่อยครับ ไปศึก One Fight Night ที่ สิบห้า ครับ ทางด้านตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ต้องป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับผู้ท้าชิงทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับ ก็ถือว่ายังเป็นกระแสที่ร้อนแรงในโซเชียลพอสมควรครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ ทางด้านตะวันฉายก็เตะน็อกเอาท์ทางด้านดาวิดคิเรียเปิดซิงในกติกาคิกบ็อกซิ่งมาแบบสวยงามครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินเองครับ ก็เตะน็อกเอาท์ทางด้านไทฟุนออสแคนมาแบบสวยงามจริงๆครับ เรียกได้ว่าลูกเตะก้านคอจังหวะสองสวยงามจริงๆครับสำหรับทางด้านซุปเปอร์บอนเองครับวันนี้ทางด้านแอดมินเองครับ ก็จะพาไปเจาะลึกเจาะดูครับ คอมเมนต์แฟนมวยว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ก่อนมวยคู่นี้จะชกในเดือนหน้าวันที่ เจ็ด ที่กำลังจะถึงนี่เองครับ และครับว่าวหลายก็ยายห่างครับ ไปฟังแฟนหมัดแฟนมวยกันเลยครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ในโลกโซเชียลอันร้อนแรงในมวยคู่นี้ครับ คอมเมนต์เปิดหัวบอกว่าลูกหนักทั้งคู่ครับ มันแน่ครับคู่นี้เม้นถัดมาบอกว่าตะวันฉายเขาไม่ค่อยคุยครับ เขาอยู่ซื่อๆครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นเส้นทางที่ต้องเจอกันครับ รอดูครับ รอเชียร์ทั้งคู่ครับ คอมเมนต์ท่านถัดมาบอกว่าผมชอบทั้งคู่นะครับ แต่ไฟต์นี้เชียร์มวยรองครับซุปเปอร์บอนครับผม คอมเมนต์ท่านถัดมาบอกว่าความเห็นส่วนตัวนะครับ ความหนุ่มแน่นของตะวันฉายจะสร้างปัญหาให้ซุปเปอร์บอนได้หรือไม่ ไฟต์นี้อาจจะต้องเดินเข้าหา จะว่าไปแล้วคล้ายกับคู่ของมารัตกับชิงกิตก็ว่าได้ครับ แค่คนละกติกาเฉยๆครับ ท่านต่อมาบอกว่ารอคอยมานานมากครับคู่นี้ชอบทั้งคู่ทำใจลำบากจริงๆครับคู่นี้ ท่านต่อมาบอกว่าชั่วโมงนี้ครับต้องยกให้ตะวันฉายครับ สดเร็วแรงครบเครื่องเหลือเกินครับ ท่านต่อมาบอกว่านวมเล็กซุปเปอร์บอนหลับอีกครับ คอยดูครับ ช้ากว่าตะวันฉายแน่นอนครับซุปเปอร์บอนท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้แหละ มันสมการรอคอย ส่วนตัวผมชอบตะวันฉาย สายหนักทุกดอกรอชมครับ ท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายเอาไม่อยู่ครับ คนนี้เทียบประสบการณ์ฝีมือครับ ท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้วัดกันที่ความแข็งแกร่งของร่างกายครับ ว่าใครจะทนกว่าใคร ใครยุบก่อนคนนั้นก็แพ้ไปครับ ท่านต่อมาบอกว่ารวดเร็วแม่นยำทั้งคู่ครับ เพียงแต่อาวุธใครจะหนักกว่ากัน รอชมวันนั้นครับ ท่านต่อมาบอกว่าถ้าฉายผ่านซุปเปอร์บอนได้การพบกับชิงกิตหากสามารถชกกันได้จะเร้าใจยิ่งและสุดมันกว่าใครจะกำชัยชนะบอลถือว่าชกยากพอสมควรครับ มีความอันตรายเช่นเดียวกันครับ ทางด้านซุปเปอร์บอน ท่านต่อมาบอกว่าชอบทั้งสองคนนะ แต่เทใจให้ซุปเปอร์บอนครับ เด็กพัทลุงสู้ๆครับ ท่านต่อมาบอกว่าชอบทั้งคู่ครับเชียร์ทั้งคู่ครับชอบบอนและตะวันฉายนะแต่ฉายน่าจะได้เปรียบเพราะชกมวยไทยมาตลอดและน่าจะสดกว่าซุปเปอร์บอนแน่นอนครับท่านต่อมาบอกว่าถ้ากติกามวยไทยตะวันฉายจะมีภาษีมากกว่าซุปเปอร์บอนเพราะชกมวยไทยมาตลอดครับ ท่านต่อมาบอกว่ากระดูกมวยคนละเบอร์ครับสู้ซุปเปอร์บอนยังไม่ได้หรอกครับขอบคุณครับ คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายมีความเร็วความหนักซุปเปอร์บอนมีความเก๋ามีแผนที่ดีทั้งสองมีสิทธิ์ชนะเท่าๆกันครับทั้งสองคน ท่านต่อมาบอกว่าผมชอบน้องทั้งคู่นะครับ เอฟ ซี เลยครับแต่ให้เลือกจริงๆผมเลือกน้องตะวันฉายครับซ้ายหนักๆมีลูกถีบที่หนักหน่วงสำคัญเลยครับลูกนี้สู้ๆครับผม ท่านต่อมาบอกว่าหลังๆซุปเปอร์บอนดูช้าไปครับไม่น่าผ่านพลังสดของตะวันฉายได้ครับท่านต่อมาบอกว่าชั่วโมงนี้ตะวันฉายเหนือกว่าทุกอย่างครับหนุ่มสดความเร็วอาวุธหนักทุกลูกครับบอลมีลูกเตะอย่างเดียวชกห้ายกเชื่อว่าบอลหมดตั้งแต่ยกสามครับฉายมีน็อกฟันโบนัสไปอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทชัวร์ครับงานนี้ท่านต่อมาบอกว่าผมว่าคู่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับใครแก้เกมดีกว่าอาจจะถึงน็อกก็ได้ครับชนะไปครับ ท่านต่อมาบอกว่านี่แหละที่รอคอยครับเดือดแน่ๆครับเชียร์ทั้งคู่ครับแต่ผมคิดว่าซุปเปอร์บอนกำชัยชนะกลับบ้านแน่นอนครับท่านต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับซุปเปอร์บอนด้วยนะครับที่จะกลับไปครองแชมป์โลกอีกครั้งครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับคอมเมนต์นี้ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์บอนแข้งยาวๆสาดไปสาดไปต้องมีนับมีน็อกแหละคู่นี้ ท่านต่อมาบอกว่ากติกามวยไทยผมให้ตะวันฉายครับถ้ากติกาคิกบ็อกซิ่งผมให้ซุปเปอร์บอนครับ ท่านต่อมาบอกว่าเลือกเชียร์ยากมากครับแต่ขอเชียร์ซุปเปอร์บอนแล้วกันครับเตะไวเข่าดีครับทางด้านซุปเปอร์บอน คอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าคู่นี้ผมคิดว่าถ้าตะวันฉายไม่ชนะน็อกคงยากที่จะผ่านบอลได้ครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับวงเล็บย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวครับคอมเมนต์ท่านต่อมาบอกว่าชอบทั้งคู่ครับแต่เชียร์ตะวันฉายแล้วกันครับซุปเปอร์บอนมีลูกทีเด็ดแค่เตะก้านคออย่างเดียวที่พร้อมปิดเกมไม่โดนก้านคอก็เท่ากับชนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ครับประมาทร่วงได้ทั้งคู่ครับต่างคนต่างมีทีเด็ดครับผม ท่านต่อมาบอกว่าแต่ก่อนก็คิดว่าสู้ซุปเปอร์บอนไม่ได้ครับแต่ตอนนี้คิดว่าตะวันฉายใครก็ต้านยากครับคนนี้ท่านต่อมาบอกว่าจะเป็นตะวันฉายหรือตะวันหงายอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวรู้กันครับ ท่านต่อมาบอกว่าผมมองว่าตะวันฉายที่ครบเครื่องกว่าจะชนะน็อกซุปเปอร์บอนที่มีแต่เตะอย่างเดียวแน่นอนครับรอชมครับผม ท่านต่อมาบอกว่าอยากดูตะวันฉายกับชิงกิตอัลลาซอฟมากกว่าครับรอตะวันฉายชิงคิกบ็อกซิ่งดีกว่าครับโอ้โหใจเย็นๆครับทางด้านตะวันฉายเพิ่งเคาะสนิมกับทางด้านดาวิดคิเรียเปิดซิงไปแล้วครับรอแป๊บหนึ่งครับ ท่านต่อมาบอกว่าซุปเปอร์บอนมีสิทธิ์โดนกดถ้าป้องกันไม่รัดกุมคงต้องระวังลูกเตะกับหมัดชุดบวกทำการบ้านมาพอสมควรถ้าโดนตะวันฉายรุกเปิดปล่อยเป็นชุดมีโอกาสเสี่ยงอยู่พอตัวแต่ไม่แน่เกมอาจจะเปลี่ยนรอดูรอดูตึงๆครับคู่นี้ ท่านต่อมาบอกว่าตะวันฉายครับชกได้หลากหลายและอาวุธเยอะกว่าคิดว่าตะวันฉายน่าจะเป็นชุดเป็นชุดครับความคิดเห็นส่วนตัวนะครับท่านต่อมาบอกว่ามวยคู่นี้ออกไหนก็ถือว่าเป็นของดีครับถูกต้องไหมครับมวยคู่นี้ไม่มีการย้อมแมวเด็ดขาดของดีทั้งคู่ครับคู่นี้และคอมเมนต์สุดท้ายปิดฉากในวันนี้ครับไม่น่าครบยกครับคู่นี้อยู่ที่ใครหนักกว่ากันครับโอ้โหครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความคิดเห็นแฟนมวยแฟนหมัดแฟนมวยในโลกโซเชียลครับก็ถือว่ามีความแตกต่างความคิดเห็นร้อยพันความคิดเห็นแตกต่างกันไปครับแต่ล้วนมีความหมายครับไม่มีความคิดเห็นไหนที่ถูกและไม่มีความคิดเห็นไหนที่ผิดครับออกได้ทั้งสองหน้าเหมือนเหรียญเลยครับถือว่าเป็นความรู้ในการศึกษามวยในการเป็นกรณีศึกษาก่อนมวยจะชกครับก็ถือว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับที่ทำได้ให้เรามาพูดคุยกันในวันนี้ครับก็ต้องรอติดตามต่อไปครับทางด้านตะวันฉายครับกับทางด้านซุปบอลครับว่าใครวันนั้นจะเป็นผู้ชนะก็ต้องมารอลุ้นดูครับว่าเข็มขัดจะเปลี่ยนมือหรือไม่ครับจะอยู่กับทางด้านตะวันฉายต่อหรือจะอยู่กับทางด้านซุปเปอร์บอนครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนครับทางด้านตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมและก็ทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินครับในวันนี้แอดมินก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวเอาสาระดีๆจากแฟนเพจโลกโซเชียลมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ